โฟแบร์นะ
คือผมผมจะมาพูดกับคุณตรงเนี้ยว่าทำไมมันเล่นทีมชาติมันไม่เล่นเหมือนกับ
นั่นน่ะเด็
กับเนี่ยวันเนี้ยพอ หลังท่าเรือพลาดปั๊บเนี่ยเอาบอลมาปั๊บเขาตัดบอลได้เห็นไหม
อืม
เขาเลี้ยงจี้ครับกล้าจี้กันไปเลยแม้ถึงจังหวะสุดท้ายก่อนแต่จริงเขายังล็อกเพื่อเอาความชัวร์เลยแล้วก็ยิงไปโอเคว่ามันฉลับเข้าเราก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าลูก
ใช่ แต่มันก็ผ่านประตูไปเลยอะ
เออมันก็ผ่านไปถึงตรงนั้นไม่พูดถึงตั้งแต่เขาตัดบอลได้แล้วเขามั่นใจเลยว่าลูกเนี้ยเขาต้องไปจี้จี้ไปถึงกรอบสิบกรอบเขตโทษเลยล่ะ
อืม
แล้วเขารอจังหวะว่าเขาจะยิงอ่ะแล้ว
ครับ
พอถึงเวลาทีมชาติทำไมมัน มันไม่ดูไปอย่างเงี้ย
นั่นดิ เขาดูพุ่งไปข้างหน้ามาก
เออ
ดูเร็วมากดูมั่นใจมากแล้วก็จังหวะประตูแรกเนี่ยฝากอะแบบ give and go อะคือฝากแล้วไปแบบ
ใช่ ใช่ อืม เออ เออเออมัน
น้ำหนัก เอียง
อะไรได้หมดไง
โอ้โหแบบมั่นใจมากผมว่าน่าจะเป็นนักเตะทีมชาติคนหนึ่งที่ฟอร์มสโมสรฟอร์มทีมชาติแบบคนละคนเลย
ถ้าสมมติไม่ใช่อีจีอีกวันนี้เป็นโค้ชคนอื่นสักคนหนึ่งนะ
เรียก
เรียก
ยังไงก็เรียกเพราะปีกซ้ายไทยดีๆมันไม่มีนะตอนนี้
ถูก ถูก แบบที่เล่นแบบนี้
อ่า
ไม่มี
ไม่มี
ส่วนใหญ่ปีก็คือขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็โยนใส่อะไรลักษณะนี้แค่นั้นเองไงแต่นี่วันนี้มาตัดโป้งปั๊บที่เขาหา
อ่า ใช่ อืม
เขาเรียกเขตอันตรายก็คือเขตสิบแปดหลาเรียกไล่เขาไปเลยไง
คือเป็นปีกที่ลุ้นทำประตูได้อะ
เออทำชิ่งกับเพื่อนก็ฝากบอลเพื่อนอะไรเนี่ย
เออ
แต่พอมาทีมชาติ ขาดอะไร
ฟอร์มดีแล้วก็แล้วก็ทุ่มเท
อืม
สุดทุกลูกอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแบบนะ
อืม เดี๋ยวเชื่อมาเนี่ยมี
เหลือเชื่อ
แฟนรายการก็ยังบอกนั่นสิฟอร์มแบบนี้มันใช่เลยล่ะ
หรือหรือนะอานาว่าทำไมอะเหตุผลของการที่
แต่ว่าเล่นทีมชาติ ผมว่าเรื่องของพอมามาเจอกับทีมชาติเนี่ยมันเหมือนกับว่าไปเจอรุ่นพี่หรือเล่นอะไรเงี้ยมันน่าจะออกการเกร็งๆลักษณะที่แบบ
อ๋อ
คือจะตัดสินใจไปเนี่ยเฮ้ยถ้ามันไปไม่ได้เดี๋ยวเกิดพลาดขึ้นมาแล้วที่สำคัญทีมชาติเนี่ยมันเหมือนกับชื่อมันใหญ่อะคนทั้งประเทศมัน
เออเออ
ให้ความสนใจอยู่อย่างเงี้ย
น้าพูดเรื่องนี้ก็ถูกนะเพราะโฟแบร์เล่นสโมสรเนี่ย เขามีความเป็นไม่มีไม่มีใครที่จะดูมา senior กว่าเขา
อ่ะถูก
คือจริงๆโฟแบร์ก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่อายุเยอะแต่พออยู่ลำพูนเนี่ย
ใช่อืม
มันเหมือนกับ เขาไม่ได้มีคนที่เขาต้องเกรงใจ
อืมอืมอืมถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
ใช่ไหมเขาเป็นนักเตะไทยที่เหมือนกับว่าเป็น เป็น symbolic อ่ะเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรไปแล้ว
ใช่ สโมสรได้เลยใช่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 
ใช่ไหม กลับกลายเป็นว่าเล่นแล้วก็ไม่ไม่กดดันแล้วก็เล่นก็ด
อืม เขาคือเขาฉายออกมาได้เลยในในในสิ่งที่ในตัวเขามีนะเขาสามารถทำได้เลยไง
ู เออ ครับ
แต่พอมาทีมชาติสิ่งที่เขาทำได้ผมรู้ว่าเขาก็คิดเหมือนกับเขาเล่นสโมสรน่ะ
อืม
แต่บางทีมันก็ติดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าผมไปตรงนี้ลากไปตรงนี้แล้วเกิดพลาดขึ้นมาโอเคทีมอาจจะเสียและที่สำคัญแฟนบอลแฟนเบิร์นอีกก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นผิดพลาดเพราะคุณคนเดียวอะไรเลยลักษณะนี้มันก็พบคือผมว่าเขาอาจจะคิดหรืออาจจะนั่นมากไปแค่นั้นเอง
อืม อืม ครับ
แต่ถามว่าในเรื่องของเกมต่างๆเนี่ยวันนี้มันมันทีมชาติเลยล่ะ